มันจะมีดาว จะมีดาวหรรษาไหมฉัน
มีดาวแล้ว ดาว
ดาวหรรษา
ดาวดาวดาว ดาวดาว ดาว มาเถอะจ้า โอ้มาแล้วนะอีหามึง
กูเตรียมดึก
ตรี
กลยุทธ์ลับ
ลันไลเกิลลันไลเกิล แพงแพงแพง
เล่นธรรมดาเถอะ
รีบจบเกมไปหาป้ามึงเหรอฮะ
พี่แมวจ๋า
ถามจริงเถอะ สามนาทีเนี่ยมึงไม่รีบจบไปทำตีนเลยเนี่ย แต่แมวก็หล่อนะให้อภัย บาฟาตีลีฮูลามู อือหือ
งานกินดอม นางกินดอง งานกินดองปราสาทหิมะ
อาชิเตรุโยนะคะเดี๋ยวเล่นให้ดูว่าจะเปลี่ยน
ฉันว่าชีน่าจะเป็น ชีน่าจะเป็นเสมอพรอม
ว่า
เพราะฉะนั้นฉันเตรียมใจมาแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะตอน ตอนนี้พี่จะหยิบ อันนี้ไปเนาะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร
มันมีโล่เหรอกูไม่กล้าหยิบอันนี้เลย งั้นตัวนี้แล้วกัน ไม่เอาอยาก อ่ะงั้นตัวนี้แหละ
ตัวที่เคยเกลียดมากที่สุด สกินนาอีฟ
ตัวที่เคยเกลียดสู่ตัวลูกรัก
Tom and Jerry Chase.
มาแล้วงานกินดองปราสาทหิมะฉลองห้องอาหารนะคะ
เอาห้อง นอน
Cat is on site.
วายกูอยู่กับแมวไม่ให้ อุ้ยมันกินไปแล้ววะอุ้ยมันนอก มันจะขึ้นไปด้านบน อีเบอร์หนึ่งมันไม่เก็บเค้กอีบ้านนอก
จะไม่มีอะไรกระแดกกันเลยนะ ถ้าอดแดกหมดเลยเนี่ย เพื่อนไม่ยอมเก็บเค้กว่าบนชั้นบนน่าจะมีอยู่
ว่าแมวมันขึ้นไปแล้วแน่เลยอ่ะ
มันอยู่กับกูอยู่กับกู
ยังยัง
มันจะปาจาน
ลงไปลงไป
มันจะจานปาจานสิกู มันมาแล้วมันมาแล้ว ลงค่ะ ลงไปเลย
เดี๋ยวเรากินไปสองก้อนแล้ววะ
ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย น้าหี
โอ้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 แม่แม่แม่
มันจะไปมันจะไปเอาอีเบอร์สองอ่ะเว้ยไม่ใช่มันมันทำอะไรวะ มัน
เอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  เมื่อกี้ฉันเปิดบั๊ก
มัน
Move out and grab the cheese.
มันอยู่ห้องกับฉันมันอยู่มันอยู่ห้องทางเดิน
ฉันจะลงห้องอาหาร
ฉันเอา skill จ้วงเม็ดกัน skill จ้วงหี I know
มาเล็กพวกนอก มันมาเมื่อไหร่นะกูบอกเลย
ถ้ามันเปิดประตูกูจะแทงมัน ว้ายแทงไม่ได้ แทงแทงไม่โดนตาเขเกิน ไม่เป็นไร
มาสิ
อย่างน้อยแล้ว
มาสิ
อย่างน้อยเราก็แทงโดนอยู่เข็มหนึ่ง
อีบันนอกอีบันนอก
A wedge of cheese has been pushed through.
ให้เพื่อนไปดันชีแล้วจะป่วนแมว
มันเอากูมันเอากูมันแค้นมันแค้นมันแค้นแม่แม่แม่ แค้นหรอลูก อุ้ยได้น้ำยามาเลิศ มาพวกเรามาป่วนแมวกันเถอะ ไม่เห็นอะไรในมือพี่ไหมคะรู้ใช่ไหมคะมันเอาไว้ทำอะไร
เชียวที่ตบยุงมา
รู้ใช่ไหมคะ มันเอาไว้ทำอะไร
ชีอยากตบฉัน
มา ฟ้าหัว
แป๊บหนึ่ง ตาสุดท้ายแล้ว โอ้ยกูฟันไม่โดน ฉันฟันไม่โดน
ดูค่ะ
อ้ายก็กินนม
I is all my thought to be
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
to be
อ้าย
ชีค่ะพวกขี้อ่ะ
A wedge of cheese has been pushed through.
วายผีไอ้มันจะเอาฉันแม่
มึงปาเหรียญแต่มันเยอะปาเลยปาเลย skill กูยังไม่เต็มอ่ะถ้ากูเต็มกูจะสามารถฟันไปได้สองรอบ
Has been pushed through.
มึงมีเหรียญไหม
ไม่มีสิบวิสิบวิสิบวิ เล่นกันห้องนี้แหละ
อ้าย
กูมีเหรียญแล้วมึงมีไหม
มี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 
I peace oh my thoughts baby two sixty กูกินนมก่อนมึงแป๊บนึงนะ แมวบอกคุย มึงมันไปแล้วมันไปแล้ว
ชีแคน
ป้า ป้าพวกเราไปดันชีกันเถอะ
ได้ค่ะ
มันแค้นอะ
ชีวีนเฮ้ยกูเอาน้ำยานี้ไปดีกว่า น้ำยาเพิ่มกำลัง กูฟันแมวทีเดียวแมวตายแล้วนะ
บอกเลยนะเมื่อกี้แมวบอกคุย
เฮ้ยแมวเขาไม่ไปอัดดันห้องห้องบนกันวะ อ๋อเขาไปดันละแมวกับอีอีเขียวอะอีตะไคร่น้ำ อีแมวกับหนูตะไคร่
ขอบคุณที่ฟังฉัน
กูไม่ได้บังค่ะกูกดไม่ติด
A wedge of cheese has been pushed through.
แมวบอกหวย
อ้าวทำไมไม่ดันห้องทางเดินกันวะ
แมวมันเฝ้าหรอมั้ง
มันไม่เฝ้าจะรอให้แพ้ก่อนเหรอถึงจะดัน
นี่มันเฝ้าเนี่ยมึงมันเฝ้าเนี่ย
มันเฝ้าก็ไปฆ่ามันเลย
โอ้ยมึงกระโดดไม่ถึงอ่ะ วายโดนอีกโง่ อีจัดดาน กูลากมันลงมาก่อน กูลากมันลงมาแล้ว
นั่นเสร็จละ อ้าวจะออกที่อะไร อ๋อเสร็จละ
บายบิช
โอ้โหกระตุกมากค่ะตอนอันนี้กระตุกมากตอนตอนกำแพงเปิด โอ้ยกระตุก
โอ้ยแม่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 
อุ้ยมึงกดกูล้ม ใครมันมาเล่นระเบิดอ่ะ
เดี๋ยวกูไปช่วย บ้านอะไร มันนอก
ปาดิ หาอะไรแดกก่อน ไปค่ะน้ำยาแข็งแกร่ง
มึงจะเอากูให้ได้ไหม
เอ้า กินน้ำยาเสร็จแล้วโดนหมาทุบอันนี้ป่ะ อีแมวมึงใช้ตัวเองบังเลยเหรอสัตว์ เอ้ามันใช้ตัวเองบัง
อุ้ยแม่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 
กูสั่งกระเบิดมาเลยอีสัตว์ ก็ตายไปค่ะ ตายไปค่ะ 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 อย่าออกอย่ามายุระเบิดกูสิ
โอ้ย
อีทอมมันมั่นหีอะไรเนี่ย ปาไม่โดนปาไม่โดน อย่าเพิ่งกูอยากอยากป่วนอีทอม เฮ้ยตีตรงนี้ก็ยังตีมันอีสัตว์ อ่ะตีกู <laughs> กูตีไม่โดน เอาระเบิดตรงนี้เอาระเบิดตรงนี้
กูสั่งน้ำแข็งก่อนมึง
<laughs> ไม่ออกค่ะเราจะป่วน เดี๋ยวเพิ่งกดออกนะมึง
ไปได้ปะมึงมีฟันไหมน่ะ
มี อ้าวไม่มี
สตันอ่ะเอ้า
ไม่เป็นไร ชนะแล้วทุกคนเฮี้ยมากหลังจากเจอเสมอสองตาติดแบบ